สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่พรรณีมาพามาชมตลาดแลงจ้า ตลาดแลงของโรงงานหน้าโรงข้างโรงงานไฮเทคลาดใหญ่ค่ะ ใกล้บ้านแม่พรรณีค่ะห่างกันบ่พอกิโลนะคะ ค่ะ ของถูกค่ะของถูก ของบ่แพงเด้อค่ะ อาหารการกินถูก หลายอันหลายอย่าง แต่แม่พรรณีสิพาหาย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเด้อนะสอน นี่ผัก ถุงละ20 บาทค่ะถุงบักใหญ่ เนื้อหมูเนื้อหมูกระถือ เนื้อหมูสดๆ นะคะ
ถ่ายยังถ่ายยัง
กินให้มันหมดตัวบัดเตี้ย มันดูค่ะ ปลาตองกาย ตัวบักใหญ่เลย
มาผมจะมาซื้อปากกาไงว่าเดี๋ยวโฆษณาผมเพิ่นได้ไหม
ฟังทางนี้ ผลหมากรากไม้ ช่วงนี้คนบ่ทันหลายปานใดค่ะช่วง4 โมงกว่า สิไปฮอด5 โมง คนหลาย นะคะ เอ้า พ่อค้าแม่ค้ากำลังเอาของมาค่ะ ดูนะคะ นี่มีโลตัสมีบิ๊กซีสาขาย่อยค่ะ โลตัสบิ๊กซีสาขาย่อย ค่ะ เนี่ยค่ะแม่พรรณีพาย่างเลาะเบิง ย่างชมตลาด <coughs> นี่ดูค่ะผลหมากรากไม้ ดูป้ายได้เลยค่ะ เวลาไปตลาดนะคะแม่พรรณีสิบ่ซื้อมาจากตลาดเลยค่ะขนม ข้าวต้มผลหมากรากไม้อีหยังต่างๆ แม่พรรณีสิบ่ซื้อมาเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน แม่พรรณีก็มีทุกอย่างค่ะว่าแต่อยาก ยามเงาะยามทุเรียนทุกอย่างมีทุกฤดูค่ะ นั่นนะคะ นี่แหละค่ะ ค่ำก็นี่คึกคักค่ะกับเทศกาล คนน่ะสิไหลเอาเลยก็ว่าได้ค่ะ <laughs> น้าอ้อยลองกองกิโลเท่าไหร่ลองกอง
2 โล 35
เอ็ด ค่ะ อาหารการกินทุกอย่างค่ะ อาหารการกินทุกอย่าง พริกผงถุงหนึ่ง
ถุงน้อยมันบ่จัก
ถุงน้อยจ้ะ
10 บาท
เปิดให้แน่มือสันค้ากล้อง ค้าโทรศัพท์ <coughs>
เอาแบงค์20แม่นบ่
จ้าแบงค์20
นี่ก็
จ้าจ้า
เดี๋ยวเอานี่ใส่เด็ดปิดจะเข้าปิด เอาเหรียญ10ใส่ก่อน
<laughs>
มาสนิทปิด
แม่ค้าก็บริการ
มันบ่เป็นหยังดอกเขาอยู่นำกัน
ฮอดกระเป๋าเงินนะคะ ค่ะจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเป็นตามาเป็นตามาด้วยตลาด
แต่มันเป็นมงคลดอก
หน้าโรงงานบ้านลาดไงจ้า <laughs> น้าหอมข้าวงามบ่
พอได้
น้ำหลายอยู่ด้วยติ
หลายโพดน้ำ
เออสั่นดัวทั่วถึงกัน
บางแรงบ่มีน้ำ
แม่น ตอนนี้ฝนมันมาแล้วเนาะทั่วถึงกัน
ซื้อปุ๋ยมาใต้บ้านได้จ้า
<coughs>
ซื้อปุ๋ยมาบ้านแม่นแต่ฝนบ่ทันตกพอ
เออวันล้อฝนน่ะเตี้ย มองเลยค่ะปลาทู คุณน่ะค่ะ ปลาทูเจ้านี่ก็แซ่บ <coughs> อันนั้นปลานิล ตัวนี้หม่ำไส้กรอกเขาว่าท่านได้ออกมาเตี่ย นี่ค่ะ แม่ค่ะกำลังไหลมาลังมาลูกค้าก็ กำลังมาคือกัน <coughs> ฮ้อน
ไปจังไหนมาจังไหนแต่แม่
เอายายอ้อย เจ้าติเนี่ย
เออ
ยังมาอ้วนขึ้นหน้าขึ้นตา
เออจากไปฮ้อนหลายฮ้อน
จุกเงินจุกคำ
เออ
นี่แม่เขาดิ 15 อันนี้ 10 เปิดให้เนี่ย มือขากล้อง เอาแล้วติละ อ่ะ <coughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง เอาก็ได้ ของถูกของแซ่บกะค่ะ อยู่ตลาดนี่ล่ะ ยาวไปพุ่นเด้น่ะจ้า ยาวไปพุ่น พุ่นน่ะ นี่ก็ไก่ ไก่ถูกแซ่บ ไปแล้วนี่เตี๋ย ไป นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่มาชมตลาดกับแม่พรรณี <laughs> ชมตลาดนำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า